อ้าวตายแล้ว ท่านประธานท่านทำอะไรครับ
หรือไม่ก็มอง
ประธานวันนี้ทำอะไร
ทำอะไรครับ
ตัดผมครับ
ตัดหัวครับ
เออตัดหัวครับ เขาอยากผมเลยบอ
นะ
นี่
กว่าจะไปข้างหลัง
ตัดผมท่านประธานนี่อย่าไปตัดหัวเขานะ
ข้างหลังผมดูพอดี
ตัดหัวเดี๋ยว เอฟ ซี
เนี่ยจะมีเรื่อง
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะไม่เห็นหน้าเห็นตา
วันนี้มี มีนี่ไงมี
มีเรื่องแล้วคือ
มีประชุมมีประชุมวันนี้ต้องตัดท่านให้หล่อหน่อยลองทรง
เออ อ๋อจะมีประชุม
ผมระวังพิษสุนัขบ้าเรื่องจริงนะฮะ
อ๋อ อ๋อตัดตัด
เนี่ย
ก็ต้องมีเอ่อ
เนี่ยว่าเรื่องจริงป่ะเออ
ฉันเป็นบอดี้การ์ดคนทำเอ่อ
ลูกพี่บริการคอย
คุณพี่
เดี๋ยวต้อง
เฝ้า
ดูเรื่องจริง
พาท่านประธานไป
เท่าที่ดีเจขับเขารู้ได้ว่าเรื่องจริง
เข้าประชุม
แค่นั้น
นี่เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วก็อาบน้ำอาบท่าไปหาพ่อต๋องเนี่ยพ่อต๋องตื่นแล้ว
ผมต้องเข้าที่ให้นินจาเต่าก่อนไม่ได้เป็นลำดับเวลาใช่ เพราะตอนนี้นินจาเต่าเขาเลยบอกว่า
เออว่า
เขากำลังไล่ล่าอยู่
อืม
เขาใช้ปืนไฟแต่ไม่รู้จะไปด้วยทั้งนั้นนะผมจะ
เปียกถามที่ส่งอะไร
ท่าน
เปียก
คุยได้
ประธานเมื่อกี้ท่านประธานบอกว่าเอาทรงอะไรนะ
ตรงเอ่อ
ทรงยังแบดแซดยังบอย
<laughs>
ทรงยังแบด
นี่
ฟังเคยฟังก็อย่าง
แล้วมีแล้วมีเครื่องโกนหนวดโกนหนวดบ้างไหมเนี่ยหนวดเหนิดหน่อยดิ
โอ้เนี่ยนี่นะ เอาตัวเนี้ย
อันตรายผู้หญิงอันตรายป้าเปียกรู้
เรียกเรียกโป๊ยตึงมารับศพหน่อย
โรงพยาบาลเนี่ยตรงนี้ผู้หญิงยังป่วยกันผมจะเลียมันจะให้เลียฟรี
<laughs> ศพ เออ อันนี้ของใคร
ผมไม่คุยกับผู้หญิงไม่รู้
นี่แหละ
อ๋อไม่ใช่ของนั้นนะ
ผมไม่ได้เกลียดแต่ผมคุยกับผู้หญิงไม่รู้เรื่อง ผมเลยผมไม่อะไรเขารู้แต่เด็กผมเป็นยี่
ทรงอย่างแบด
ไปถามที่ว่าจะไปประชุมที่ไหนหรืออะไรยังไง
วันนี้วันนี้ท่านท่านจะไปประชุมที่ไหนครับเดี๋ยวผมก็ได้ไปถูกครับ
ไปไปเที่ยวเปล่า จะไปประชุม
เดี๋ยวกำลังรออยู่กำลังรอแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปหารอแป๊บนึง
อ่า
ท่านประธาน
ประชุมนอกสถานที่ครับ
ประชุมประชุมแล้วนี่
กำลังรอรออยู่
เออ
วันนี้มีองค์ประชุมแล้ววันนี้มีลิง
ขอรอแป๊บนึงก่อน ยังรอไม่เสร็จ
ฮะหน้าหน้าวัดเขาบันไดอิฐ
ได้ แต่ผมเออได้
รอประชุมอยู่สามสิบตัว
ได้
เดี๋ยวรอท่านประธานไปเปิดเป็นประธาน
คุยคุยกับลิงรู้เรื่องนะ
วันนี้ประธาน
<laughs> ประธานวันนี้ประชุม
ประธานลิงเอ่อ
อ่า
อะไรนะเขา
อันนี้
คือ
เรียกอะไรนะ
ประธาน
โลลงทานเหรอ
ประธานอันนี้คือจ่าฝูง
เขา เขา
อ๋ออ๋อจ่าฝูงอ๋อ
จ่าฝูงของกลุ่ม เออ
ถ้าไม่
รออยู่วัดเขาบันไดอิฐ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่มีจ่าฝูงลูกน้องทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะคุยกับลิงแต่
ได้นี่แหละ
อ๋อต้องรอจ่าฝูงแป๊บนึง
เฮ้ยผมแล้วผมถาม
ต้องรอประธาน นี่องค์ประชุมไงเขารอกันอยู่
ถามเจ๊โก้บ้างว่า
เออรอกันอยู่
ไปถามได้เมย่าจุงบ้างได้ป่ะ
อะไรนะ
ผมถามเจ๊เมย่าจุงบ้างได้ป่ะ
มีอะไรนะ
นี่เอา
ไม่ทางเจ๊ไปโดนใครฟ้องเปล่า
ไม่มีไม่มี
โจทย์เจ๊เขาจะโดนฟ้องเอกสารกันเยอะ เออจะถามว่าทางนี้ตายกันหมดแล้วใช่ไหมครับ
เฮ้ย ไอ้ย่าไม่กลัวอยู่แล้วเพราะย่ามีท่านประธานดูแลอยู่ไม่
ไม่ถามเจ๊ยาย่ายาย่า
เดี๋ยววัน
กลัวหรอก
รู้จัง
นี้
นะ
เราตายกันหมดแล้วใช่ไหม
ใครจะกล้าทำนี่มาท่านประธานดูแลพระย่าอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่เราตายกันหมดแล้วใช่ไหม ป้ายาย่าเราตายกันหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ป่ะ ฮะ
ผมถามว่าเราตายกันหมดแล้วใช่ไหม
นะ เจอวันนี้
เยอะยังยังอยู่สิยังตายตรงไหนลูก
วันนี้ช่างช่างช่างตัดผมนี่เรา import มาจากข้าง
เจ๊
เออ
นอกเลยนะเนี่ยฮะ
ป้ายาย่าเชื่อเปล่า
เออ
มาจากร้านไหนนะเธอ
ฟังผมนะ
ฮะมาจากร้านไหน
เกศสยอง
เกียรติสยอง
อ๋อถ้าป้าจอดหมายใครเครียดจ้ะเนี่ยผมเลยรู้ว่าตรงนี้
เกียรติสยอง
เกศสยองบิวตี้
ผมไปตายอยู่ตรงหลวงพ่อป่า
อันนี้คือหัวรองรองแรกเลยนะเนี่ย
อ่า
ผมจะเรียนรู้ว่าเขาจะ
ที่นี่เราก็เป็นทุกอย่างครับจากไม่เคยเป็นอะไรเลยมาอยู่ที่นี่จะเป็นหมดทุกอย่างเลยนะ
เขาว่าผมจะถามเขาว่าเขาว่าผมจะให้
แล้วจะดีขึ้นทุกคนเลยนะ
ให้ผมไปเล่น
มาอาการไม่ดีแต่ดีขึ้นหมด
เป็นบทภาพยนตร์ได้ป่ะ
ช่วยงานช่วยการได้หมด
จะให้หรือเปล่าเงี้ย
วันนี้ขอคำคมหน่อยดิ
อ่าอ่าอ่าเขาเนี่ย
ได้ฮะ
คำคมเกี่ยวกับรองเท้า
คำคม
เออเออ
ได้รองรองเท้ากับแล้วก็รองคมอ่า
ไปได้ ว่า
อ่ารองเท้าและแป๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเสริมรอก่อน
แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
เจาะยาง
เออพ่อโกตองเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณอย่าเพิ่งนะ
รองเท้า รองเท้าไม่กี่คู่
เดี๋ยวคุณอย่าเพิ่งคุณรอก่อน
รองเท้าไม่
คุณรอก่อนเดี๋ยวลูกชายไปหา
รองเท้าหน้าห้อง
เออเออ
แต่
ลองทรงพี่
เดี๋ยวก่อนผม
ลองทรงลองทรง
เออเอาตับนี้ดีกว่าเอาอะไรก็ได้ฮะ
ลองทรง
รองเท้ารองเท้าคำคมรองเท้า
เอารองเท้าคำคมฮะคำคมแท้รองเท้า
คำคมคำคม เออ
มีรองเท้ากี่คู่หรือจะสู้มีประตูหน้าบ้าน
อ๋อ
มีเออมีรองเท้ากี่คู่หรือจะสู้ประตูหน้าบ้าน
มีรองเท้า กี่คู่
หรือจะสู้
เหมือน
มี
ประตูหน้า
หรือ
รองเท้า
บ้าน
ประตูหน้าบ้านโอ้โหคำคม
อยู่กี่คู่หรือจะสู้ประตูตรงหน้าบ้าน
แหมมีคำคมนะคนเนี้ย
อ่าได้ใช้ได้ มีรองเท้าอยู่กี่คู่หรือว่าหรือว่าจะสู้ประตูที่หน้าบ้าน
เอ
ถือว่าเข้า
อเยี่ยมโอ้โหสุดยอดเลยเพื่อนอ่ะต้องการอะไรอีกบอกมา
หวานเจี๊ยบ เออได้ เออผมเข้าใจละ
เออเร็ว
แล้วได้ลงลงไหมฮะลงบันทึกไว้นะ
เออลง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 ไปแล้วลงไปแล้วบันทึกไปเรียบร้อยแล้ว
มีรองเท้าอยู่กี่คู่หรือจะสู้มีประตูอยู่หน้าบ้าน
บันทึกไปแล้ว
เออ
อ่าใช้ได้ครับเปียกได้
เออใช่เยี่ยมเยี่ยม
นี่นี่รองเท้า
ยังใส่กรได้อยู่ไงมีรองเท้าอยู่กี่คู่หรือหรือว่าหรือว่าจะสู้มีประตูอยู่หน้าบ้าน
อ่า เออเยี่ยมเลยโอ้โห
อ่า เอาลอง
รอง
คำคมรองเท้าครับ
เฮ้ยผมยังใช้ได้อยู่
รองเท้ายังมีหูแต่เธอทำไม
ฮะ
อันนี้เราไม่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 สงวนลิขสิทธิ์นะเราสามารถที่จะ
ไม่มีเธอเออ เอามา
เดี๋ยวโอเล่เขาต้อง
ปล่อยได้คำคม
เออ
ไปลงด้วยท่านรู้
นี้ครับ เออดูแบบ
เนี่ยมาเอาไป
เขาจะไปลง
รองเท้า
โอเล่นะ
โอเล่เอาเลย
ฮาร์ดบีทด้วยนะฮาร์ดบีทน่ะ
เออ เหรอ
แต่โอเล่จะได้กินหรือเปล่าวันครูจะหายก็โต้รู้
อืมหล่อขึ้นเยอะเลยอ่ะ
เชื่อผมนะทางนางผมเลยบอกว่า
เดี๋ยวจะไปประชุมเอ่อที่ไหนนะไปประชุมที่ไหนนะเอ่อเปียก
ไอ้นี่เขาวัง
เขาวังอ๋อเดี๋ยวรอนะ
เขาวัง
เปิดองค์ประชุมรออยู่สามสิบตัว
เปียก เปียกเขาวัง
อ๋อ
อืม
รอท่านประธานอยู่
นี่ขอวัง
เขาคนเขาวัง
รอท่านประธานไปเปิด
เขาไม่ได้อิดเดี๋ยวพวกรออยู่ที่นั่นเยอะเลย
พวกรออยู่เป็นฝูงเลย
นะ เป็นฝูงเลยรอท่านประธานนี่ไปเปิดงานนะลูกน้องรอกันเพียบเลย
ครับ ผมเนี่ยจะบอกให้นะ
รอกินกล้วยอยู่
เดี๋ยวว่า รู้ว่าอดุลยินดีกับคุณนะ รู้ว่าเป็นน้องชายทางทางอาจารย์ยินดี
อะไรก็นั่งอยู่นั่ง
เรื่องจริง ขาว
เออเออโกนหนวดนิดนึงเออจะได้ไม่รกลุงลัง ไหนหล่อต้องหล่อให้เต็มที่หน่อยเออเออเยี่ยม เม้ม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 ปากหน่อยเม้มปากหน่อย
อืม นี่ให้มันชู
เม้มปากนิดนึงเออเออเงยหน้าเออ เออเออเงยหน้านิดนึง เม้มปากนิดนึง อืมเออ
เอาให้เกลี้ยง
เดี๋ยวไปไปให้เอ่อ พ่อต๋องดูเลยนะเราเสริมหล่อเรียบร้อยแล้วพ่อต๋อง
ให้มันดูนี่
วันพ่อต๋องไม่อยู่ไปทำธุระ
เอาหนวดข้างบนไว้นะหนวดข้างบนอ่ะ
โกนเลยโกนให้หมดมันให้มันเกลี้ยงๆหน่อย
เออมันมองดูสะอาดไง
เออมัน
ไม่รกไม่อะไร
เป็นไงคันจิ๊ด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 
อาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อย รู้จักเม้มปกเม้มปากเลยนะแหมรู้จักเขากำลังโกนหนวดโกนเขาให้เม้มปาก
อยู่เฉยๆนะ อืม
ตัดขนจมูกหน่อย
ระวังเนื้อนะ
ขนจมูกยาว อืมเออ หล่อยังวะเนี่ย หล่อหรือยัง
วัน อาบแดดอยู่ตรงนู้นนอนใส่แว่น
เขาเขาเขาจะชอบอยู่คนเดียวไม่ยุ่งใครหรอก มันนั้นเขาอยู่กับ พ่อตองเขาจะอยู่ตรงหน้าบ้าน เฝ้าประตูหน้าบ้านให้พ่อตองเขา ถ้าไม่มีพ่อตองอยู่ตรงนี้เขาก็อยู่ตรงนู้นเนาะ
อ่ะไหนอะ
ไหนหล่อยังหล่อยัง
ไปรอแล้ว ขนจมูกหน่อยไม่งาน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวรอแป๊บนึง
แล้ว
รอแป๊บนึงเหลือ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 อีกหนึ่ง
ไม่มีที่ปัดที่ปัดไม่มี
ไม่ไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวรอนี่ก่อน เดี๋ยวไปอาบน้ำไปสะบัดเสื้อนะ
เออไปไปไปเอ๊ะ
ไปข้างหลัง
ใส่แว่น
เปียก
อ่ะ
เอาไปให้พ่อตองดูก่อนนี่มึงได้เวลาพอดี
โอเคปะไปมึงเดินเดินไปให้เนี่ย
มามามาให้พ่อตองดูเดี๋ยวว่าหล่อยังครับ
ไปเนี่ยใส่แว่นก่อนแล้วไม่แว่น
เออ
แว่นไม่มีขา
ลองส่อง เอาแว่นตรงนี้แหละ
เออเออเออ
ผมว่าดี
มามาโชว์โชว์พ่อตองก่อนเนี่ย พอดีเลยได้เวลาพอดี
ขอบคุณเขายังขอบคุณเขายังเดี๋ยวเพิ่งขอบคุณเขาก่อนขอบคุณในภาษา
มา ขอบคุณยังขอบคุณครับยัง
ขอบคุณเขาก่อนขอบภาษาญี่ปุ่นญี่ปุ่น
โดโมอะไรต่อ
อ่า
เออเดี๋ยวสอนให้
ไป
เออ
ไปหา
โดเมะโด
เออเออ
พ่อมึง
โมเออเพราะอันนี้ผมจะสอนภาษาญี่ปุ่น
อ๋อไป
ว้าย ว้า
อืมอืม
ไปอาบน้ำไป เออดีขึ้นแล้วไปอาบน้ำไป ไปไปอาบน้ำปัดอะไรเรียบร้อย
ไปไปอาบน้ำมาเออโอเค
ว่าว่าว่า
ไปละ